สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันนะครับ เป็นเครื่องมือใหม่จาก Canva ที่เอ่อชื่อว่า Canva Sheets ครับ
อ๋อค่ะ Canva Sheets
ใช่ครับ ดูแล้วเหมือนจะเป็นการเอา Spreadsheet ที่เราคุ้นๆกันเนี่ย มารวมกับความสามารถด้านดีไซน์ของ Canva เลยนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกกันหน่อยว่ามันทำอะไรได้บ้าง
ใช่เลยค่ะ คือหัวใจหลักๆของมันเนี่ยก็คือการรวมโลกของข้อมูลตัวเลขสูตรต่างๆอะค่ะ เข้ากับโลกของการออกแบบ
ให้มันดูสวยงามขึ้น
ใช่ค่ะ ทำให้ Spreadsheet แบบเดิมๆ ที่อาจจะดูน่าเบื่อหรือซับซ้อนเนี่ย มันน่าใช้ขึ้นเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ แถมยังมี เอ ไอ มาช่วยอีกนะคะ
อ่า มี เอ ไอ ด้วย
ค่ะ จากข้อมูลที่ได้มาก็ดูเหมือนว่ามันจะช่วยลดความยุ่งยากไปได้เยอะเลย
งั้นเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับว่า Canva Sheets เนี่ยมีอะไรเด่นๆบ้าง อิงจากข้อมูลที่เราได้มานะครับ เริ่มจากพื้นฐานก่อนเลย
ได้เลยค่ะ การสร้างชีตใหม่ก็ทำได้หลายแบบเนาะ ทั้งเริ่มหน้าเปล่าๆเลย หรือจะใช้เทมเพลตที่เขามีให้สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ หรือจะอัปโหลดไฟล์เดิม .xlsx .csv ก็ได้ อ๋อ เอาไฟล์เก่ามาใช้ต่อได้
ใช่ครับ ส่วนการทำงานพื้นฐานเพิ่มลดแถว คอลัมน์ จัดรูปแบบผสานเซลล์ พวกนี้ก็คล้ายๆเดิม แต่ที่สะดวกคือมันดึงสีจาก brand kit มาใช้ได้เลย
อ่า อันนี้ดีเลยค่ะ คุมธีมง่าย
ใช่ครับทำให้งานดูเป็นแบรนด์เดียวกันหมด
แล้วเรื่องการใส่ข้อมูลล่ะคะ นอกจากตัวเลขข้อความทั่วไปมีอะไรพิเศษไหมคะ
มีครับ อันนี้น่าสนใจเลย คือนอกจากข้อมูลปกติแล้ว ยังใส่พวก mentions ได้ด้วย คือพิมพ์ at แล้วแท็กเพื่อนร่วมงานในเซลล์ได้เลย
อ๋อ เหมาะกับเวลาทำงานร่วมกัน
ใช่ครับ หรือจะสร้างเป็น drop downs ก็ได้ เป็นเมนูให้เลือกที่เรากำหนดเอง
กำหนดสีได้ด้วยไหมคะ แบบแยกประเภท
ได้ครับ กำหนดสีได้ด้วย มี preset พวก status ให้ด้วยนะ แล้วเวลาแก้ถ้ามี drop down เหมือนกันหลาย ๆ ที่ ระบบมันจะถามเลยว่าจะแก้ทั้งหมดทีเดียวไหม
โห สะดวกมากเลยค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ
อีกอันที่ผมว่าเจ๋งคือใส่รูปภาพหรือ elements ลงในเซลล์ได้เลย
หมายถึงใส่รูปในช่องตารางเลยเหรอคะ
ใช่ครับ อย่างในข้อมูลเขาบอกว่า เช่น ใส่รูปใบเสร็จในแถวรายการค่าใช้จ่าย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือรูปมันจะผูกไปกับข้อมูลแถวนั้นเลย ไม่ใช่แค่แปะลอย
ถูกต้องครับ แต่ถ้าอยากแปะตกแต่งเฉยๆ ก็วางบนชีตปกติได้เหมือนกัน แล้วก็ใส่พวกลิงก์ได้ปกติเลยครับ เชื่อมไปเว็บไปดีไซน์อื่นใน Canva
ค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่น่าสนใจมาก คือ เอ ไอ ใช่ไหมคะ เห็นว่ามีเยอะเลย
ใช่ครับ เอ ไอ นี่ดูจะเป็นไฮไลท์เลย ตัวแรก Magic Formulas อันนี้เอ่อเหมือนเราบอก เอ ไอ เป็นภาษาพูดได้เลยใช่ไหมครับ ว่าอยากได้สูตรอะไร
ใช่เลยค่ะ ไม่ต้องจำสูตรยากๆแล้ว แบบว่าแค่พิมพ์บอกไปง่ายๆ เช่น รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดในคอลัมน์ B อะไรแบบเนี้ยค่ะ
โห
แล้ว เอ ไอ ก็จะสร้างสูตรให้เลย คือมันเหมือนกับว่าทำให้คนที่ไม่ใช่สายข้อมูลโดยตรง เข้าถึงการวิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
แบบนี้ดีเลยครับ แล้ว Magic Insight ล่ะครับ มันทำงานยังไง
ตัว Magic Insights นี่มันจะช่วยสแกนข้อมูลในตารางของเราค่ะ แล้วก็จะเอ่อเสนอประเด็นที่น่าสนใจขึ้นมาให้เลย
อ๋อ คือ เอ ไอ หาให้เองเลย
ใช่ค่ะ เช่นแบบว่าหมวดหมู่ไหนใช้งบเยอะสุด หรือแนวโน้มยอดขายเป็นยังไง พร้อมกับแนะนำกราฟที่เหมาะสมให้ด้วยค่ะ ช่วยให้เห็นภาพรวมเร็วขึ้น
แล้วก็มี Magic Chart สร้างกราฟสวยๆ ให้อีก
ค่ะ กราฟนี้ก็จะอัปเดตข้อมูลตามชีตเลยนะคะ ถ้าอยู่ในไฟล์เดียวกัน
สะดวกมากเลยสิครับสำหรับทำพวกแดชบอร์ด
ใช่ค่ะ แต่ถ้าอยู่คนละไฟล์อาจจะต้องกด refresh นิดนึง นอกจากนี้ เอ ไอ ยังช่วย generate table สร้างโครงตารางตามที่เราสั่งได้ด้วยนะคะ หรือใช้ Magic Write ช่วยเขียนข้อความ
มี Magic Write ด้วย
ค่ะ ช่วยคิด headline หรือเขียน alt text ให้รูปภาพก็ได้ แล้วก็มี Magic Translate อีก แปลภาษาในเซลล์ได้เลย
ครบเครื่องเรื่อง เอ ไอ จริง ๆ นะครับเนี่ย
ค่ะ เน้นทำให้การทำงานกับข้อมูลง่ายขึ้นเร็วขึ้นจริง ๆ ค่ะ
นอกจาก เอ ไอ แล้วพวก Bulk Actions หรือการทำงานทีละเยอะก็น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะ Bulk Create ที่เอาข้อมูลจากชีตไปสร้างดีไซน์เยอะๆ ได้เลย
ใช่ค่ะ อันนี้น่าจะถูกใจคนทำคอนเทนต์มาก
ลองนึกภาพตามนะครับ มีตารางข้อมูลสินค้าพร้อมรูป แล้วสั่งให้มันสร้างโพสต์โซเชียล ห้าสิบ โพสต์ในไม่กี่คลิก โอ้โห
เปลี่ยนเกมเลยค่ะ มันเชื่อมข้อมูลในสเปรดชีตกับการผลิตงานดีไซน์โดยตรง ลดขั้นตอนซ้ำๆไปได้เยอะมากเลยค่ะ และยังมี background remover หรือ resize designs ที่ทำทีละหลายๆ รูปหลาย ๆ ดีไซน์ได้อีกนะคะ
ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยจริง ๆ ครับ พอรวมความสามารถทั้งหมดนี้แล้ว ก็ไม่แปลกใจที่ในแหล่งข้อมูล เขาจะยกตัวอย่างการใช้งานมาเยอะมาก
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ทำ expense tracker content calendar client dashboard invoice tracker อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่ง Canva เขาก็มีเทมเพลตสวย ๆ มาให้เริ่มได้ง่าย ๆ เลย
ปรับแต่งนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้ว
ค่ะ อย่าง Content Calendar นี่ชัดเลย ใส่ได้ทั้งข้อความ ลิงก์ รูป กำหนดสถานะด้วย drop down สวย ๆ แถมยัง mention ทีมงานได้อีก จบในที่เดียวเลย
สรุปแล้ว Canva Sheets นี่ก็เอ่อไม่ใช่แค่ spreadsheet ธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับ แต่มันคือการรวมเครื่องมือจัดการข้อมูล หรือ productivity เข้ากับการสร้างสรรค์ creativity ได้อย่างลงตัวจริง
ทำให้การทำงานกับข้อมูลง่ายขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็สื่อสารได้น่าสนใจมากขึ้นด้วยค่ะ
ๆ เหมาะมาก ๆ เลยนะครับสำหรับคนทำคอนเทนต์เจ้าของธุรกิจเล็ก ๆ หรือใครก็ตามที่ต้องนำเสนอข้อมูลบ่อย
ค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า พอเครื่องมือจัดการข้อมูลมันมาฝังตัวอยู่ในแพลตฟอร์มสร้างสรรค์แบบนี้ มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราวางแผนจัดการหรือนำเสนอข้อมูลในระยะยาวไปได้ยังไงบ้าง
ๆ นั่นสิครับ
แล้วการที่ เอ ไอ มันเข้าถึงง่ายขึ้นในเครื่องมือแบบนี้ จะส่งผลต่อทักษะที่จำเป็น หรือการตัดสินใจทางธุรกิจในอนาคตยังไงได้อีกบ้าง ก็น่าติดตามค่ะ